หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพที่กับปิยภูมิโรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้ออยากให้เห็นบรรยากาศนะครับในช่วงที่ญาติโยมยังไม่มานะครับ ญาติโยมยังไม่มาทำบุญนะครับแต่ว่าแม่ขาวแม่ชีนะครับครูบาอาจารย์ก็เตรียม นะครับนี่แม่ชีจอมขยันนะครับนี่ หลังจากหายป่วยนะครับนี่ ไม่รู้หายป่วยจริงหรือเปล่านะครับนี่ เด้อนะครับ คนจอมขยันทั้งนั้นนะครับต่างฝ่ายต่างแผนกนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ แต่ละแผนกก็ขวนขวายเตรียมภัตตาหารถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชี ผู้ใดนอ ยังไออย่างเดียวมันสิหูเรื่องอย่างนี้ <laughs> เฮ้
เอาโกโก้มาถวายวัด
โยมที่ไหนนอกโกโก้มาถวายวัดนี้
หน้านี่แหละค่ะ
เด้อนะครับ
เชอรี่
เอาโกโก้มาถวายนี่บ่ นี่นะครับโยมนำโกโก้มาถวายนะครับนี่ ฮะ เป็นเป็นกล่องเนี่ยนี่บ่โกโก้
อ่ะ
เนื่องจากไม่เคยฉันนะครับก็เลยไม่รู้นะครับนี่มีแต่ฉัน
แกะแกะออกอาจจะเป็นปลั๊ก
จะเป็นซองเป็นซอง
บ่แม่นฉันตอนเพิ่นสนตอนเพิ่นส่งแล้วแล้วนะตอนเป็นกล่องอยู่ว่าเคยเห็น
ซ่องซ่อง
เขาเอิ้นโกโก้อย่างนี้ยกขึ้นเบิ่งไม่อีกก็บากกันนั้น
เอ่อสามสิบหกอินวัน
สามสิบหกอินวัน
แต่ว่าตัวเล็กอ่าอ่าจำไม่ได้
ไม่ชื่อเนี้ย
ค่ะ
ยี่ห้อมันบ่สามสิบหกอินวัน
บูมค่ะบูมโกโก้ค่ะ
และชื่อโยมชื่ออะไรล่ะเนี่ย
อ่ะพิมพากาเตโชค่ะ
พิมพกาเตโชจากอำนาจเจริญบ่นี่
ใช่ค่ะมามาหลายเทื่อแล้ว
มา มาหลายเทื่อเลยเตีย
เพิ่นเพิ่นจะมานอน
นะครับโยม
แต่ว่านอนคืนเดียวทุกทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขออนุญาตจับไม่เด้อนี่นะครับโยมนำโกโก้มาถวายนะครับคณะสงฆ์แม่ค้าแม่ชีญาติโยมวัดบ้านเกาบัวมาจากเทื่อแล้วมาถวายนี่
อ๋ออันนี้ครั้งแรกค่ะ
นี่ครั้งแรกบ่นี่ พี่หน้าเราเพิ่งจะเคยเห็นกล่องแบบนี้เนาะ
มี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 แต่เพิ่นเอาไว้ไม่ซี่
หรือมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่บ่นี่
อ่ะ ค่ะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะมาคืนเดียวแล้วก็เมื่อก็คืนเดียวกับเมื่อ
เนื่องจากเป็นข้าราชการนะครับก็เลยหยุดได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์บ่
อ่ะไม่ค่ะค่ะจันทร์จันทร์ถึงศุกร์ขายของค่ะ
แม่ค้า สาธุอนุโมทนา
และอันนี้ก็จะเป็นดีท็อกในตัวหมายถึงว่าไม่ได้ท้องเสียแบบทั้งวันก็คือถ่ายถ่ายง่ายขึ้น
ถ่ายง่ายขึ้นนะครับนี่จะสุขภาพดีนะครับถ้าถ่ายง่ายมันเป็นซองบ่ข้างในนี่
แม่นแม่นหนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วสิบซอง
สิบซองอยู่นี่
แม่น
หนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วตีโกโก้บำรุงสุขภาพเนาะ
ใช่
อุ้ยก็มีแต่ภาษาอังกฤษให้ได้ให้ได้สิอ่านอ๋อ นะครับเด้อสาธุ
อันอันนี้ไทยอยู่ค่ะแต่ว่ามันตัวหน่อย
ปกติให้เจ้าขายจักบาทนี่
อ่ะราคาสมาชิกหาร้อยเก้าสิบค่ะฮัก
ห้าร้อยเก้าสิบนี่นะ กล่องนึงนี่นะ ห้าร้อยเก้าสิบนะครับเนี่ยโอ้เสียงหลงเลยนะครับใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ปาดกล่องละห้าร้อยนะครับไม่รู้กี่กล่องละนี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่งจะเหมือนจะกล่องละนี่
เอามาเก่าอันค่ะ
เก้ากล่องนะครับกล่องละห้าร้อยนะครับโยมมาถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับเด้อ นะครับบุญใครบุญมันเด้อนะครับ
พ่อซื้อบริษัทเพิ่นนั่นซื้อบูมดีไอคอน
ซื้อบริษัทบ่นี่
ชื่อบริษัทบูมดีไอคอน
โอ้
ดูเอามาแจกดูก็สิได้ขายดี
โอ้ย มาทำบุญก่อนก่อนที่จะขายเนาะ โอ้ย ห้ามหันภาษาอังกฤษมันทางนี้เด้อมันอ่านไม่ออก
ตัวน้อยน้อยแต่ว่าก็คือยี่ห้อเขาก็คือบูมนี่แหละค่ะบูม
โอ้สาธุอนุโมทนา
ถวายพระอาจารย์เจ้าของ
โอ้ย ให้ลูกอื่น ให้ลูกอื่นเลยเด้อ นี่บำรุงแม่ชีแม่ขาวนี่ผู้ที่มีกำลังมากนี่ ผู้ที่ใช้พลังงานมากเดินเซหน้าเซหลังนี่ เด้อนะครับ
ได้ก็ดีแล้ว
ขออนุญาตมาถ่ายที่โรงครัวนะครับ นี่นะครับนี่ แม่ครัวนี่จะคัดแต่คนผอมๆนะครับมาทำงานนะครับเนี่ย นี่กำลังปรึกษาเฮ็ดเอียงล่ะนี่
เห็ดอะไร
เฮ็ดอะไร
ถ้าโดยบ่จักชื่อค่ะ
ดอกหน้าอร่อยจังเลยนี่เนาะ
ผัด
สิไปผัดบ่นี่
ผัดหรือใส่ต้ม
ขอโทษขออภัยนะครับไม่รู้จักชื่อเห็ดนะครับรู้แต่ฉันอย่างเดียวนะกับผมมัตมภาพนะครับ เด้ออาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่พ้นทำนะครับ ถ้าคนทำอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่อาหารแซ่บนะครับ ถ้าคนทำผอมนี่แสดงว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ
เอาเบอร์ที่เราพระอาจารย์ในงานอยู่เนี่ยใส่พลังงานหลายกันเลยอ๋อ
นะครับเก็บคนละห้าร้อยเด้อค่ามาถ่ายเด้อ
ขึ้นราคาแล้วบ่คะ
มารี รีวิวหน่อยครับเนี่ย
แต่ก่อนสองบ่คะเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วบ่คะ
โอ้ย
สวนนี่พระอาจารย์
นี่หลายแผนกด้วยกันนะครับ แม่ชีก็แข่งกันนะครับแม่ชีแม่ขาวนะครับใครทำอร่อยที่สุดนะครับเนี่ย อันนี้ทอดอีหยังล่ะนี่
ค่ะ ทอดมันปลา
ฮะ อันนี้มันปลากายบ่เอิ้นฮะทอดมันปลากายบ่เลื่อนอย่างนี้ฮะ
ปลาอีหยังอะปลา ปลา
นะครับ
ต้มมั้ง
คนไม่รู้เรื่องอะไรก็ถามอย่างเดียวนะครับนี่ อันนี้มันยังไงนะเนี่ยผัดมะเขือเพื่อพระสงฆ์
แกงปลาเจ้าค่ะเขาบอกว่าสิไปปลาเจ๊ถึงเขา
ยำยำปลาบ่เนี่ย
ใกล้เจ้าค่ะ
โอ้ นะครับไม่
แกงปลาไก่
นะครับกว่าจะได้ถวายพระนะครับพระร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่รูปนะครับแม่ขาวแม่ชี เกือบสี่สิบชีวิตนะครับอยู่ด้วยกันนะครับนี่ นะครับจะอร่อยต้องทุบซะก่อนนะครับ ยิ่งทุบแรงยิ่งอร่อยนะครับ เฉพาะตะไคร้เด้ออย่างอื่นไม่ใช่นะครับ เออขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ญาติหลวงตานะครับกำลังทำวัตหารถวายหลวงตานะครับ คนเดียวไม่พอนะครับต้องสองคนนะครับนี่ คาดฝีมือเอกที่สุดไม่ไปถ่ายใกล้นะครับนี่ ถ่ายไกลๆนะครับเดี๋ยวจะโดนมีดนะครับใกล้ๆ คัดฝีมือเอกที่สุดนะครับ มาทำภัตตาหารถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับวันนี้กำลังเลือกก้างออกบ่เนี่ย เด้อนะครับ
เนี่ย อันไหนไม่อร่อยเนี่ยเอามาทางนี้
อันไหนมันนี่โอ้
อันไหนบ่แซ่บเอามาให้เดินตา
ย ปลาอหยังเลยคือคัดให้แต่ยันนี้
ปลา ไปยังไงไปยี่ตูบอก
ปลานี้ปลานี้มันจะกระดูกหลายจังหน่อยเนาะ นะครับก็เลยคัดก้างออกนะครับแคลเซียมเด้เนี่ย
แคลเซียมโพด
แคลเซียมเนี่ยนี่มันใหญ่โพดติ
แคลเซียมแบบนี้เคี้ยวไม่ได้
เด้อนะครับแคลเซียมเคี้ยวไม่ได้นะครับโอ้ยมีแต่คนตาดีเท่านั้นเนาะมาขัดก้างเนาะ
หมูตู้ใหญ่มาเลย
สู้ใหญ่บ่ได้ติ นะครับญาติหลวงตานะครับทำภัตตาหารถวายพระเดชพระคุณหลวงตาดูแลสุขภาพนะครับ ให้พระเดชพระคุณสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาไปตราบนานแสนนานนะครับนี่ก็เลยคัดแต่คนพิเศษนะครับจากบ้านหาดแพงนู่นนะครับนครพนมนู่นนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเลี้ยงหลวงตามาตั้งแต่เด็กนู่นนะครับจนโต โอ้ย สงสัยจะพูดผิดประเด็นแล้วนะครับ แผนกของหวานนะครับเนี่ย เด้อ หลายแผนกด้วยกันนะครับ ปั้นอร่อยไอแล่แบบนี้นะครับนี่ก่อนจะทอดนะครับ อันนี้ แกงมะเขือเพื่อพระสงฆ์นะครับนี่ แกงด้วยยังกระบอกไม่กันนะ
แกงเจ้าค่ะแกงปลาเจ้าค่ะ
แกงป่านะครับแต่อยู่ในวัดนะครับไม่อยู่ในป่านะครับ อันนี้อาหารเพื่อสุขภาพนะครับเนี่ย
เข้าฝาหารสชาติไม่ได้ประมาณนั้นกว่าเจ้าค่ะ
โอ้ย ไม่รู้จะพูดประเด็นอะไรนะครับพูดห่างๆอยู่ใกล้ๆนะครับนี่
ประมาณ
อันนี้แตงนะครับสาวสวนแตงนะครับนี่ แตงแท้ๆนะครับ
เจ๊นะคะ
เด้อนะครับ
ตอนนี้เพิ่มปริมาณให้แล้วนะคะ
อร่อยทุกอย่างเด้อนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับ นี่ยังเลยนี่
เห็ดค่ะไม่ต้มยำ
เห็ดอิหยังก็เอิ่นซื้อเนี่ยนี่ฮะ
เห็ดนางรมหลวง
เห็ดนางล่มหลวงขายใหญ่ๆนี่นะ
ค่ะ
ใส่ต้มยำเตี้ย
ค่ะ
อร่อยเลยนะครับเนี่ย นะครับที่ไม่อร่อยก็มีแผนกนึ่งข้าวนี่นะครับหุงข้าวนี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับสองท่านด้วยกันนะครับนี่ ปกติก็จะถักถลกบาทนะครับเนี่ย งานถักโคเชนะครับแม่นอยู่บ่เหรอ
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น <laughs> เอาแผนกปิ้งปลาเพียงใดเนาะแผนกปิ้งปลาเนาะ
แกงหอมกระเทียมค่ะ
แกงหอมกระเทียมอยู่บุญเตรียม
แล้วแล้วค่ะ
อันนี้แผนกส้มตำนะครับส้มตำของวัดนะครับ โยมเขาจะสรรหานะครับว่าวันนี้จะตำอะไรนะครับบางวันก็เป็นมะละกอบางวันก็เป็นถั่ว บางวันก็เป็นอินทผลัมตำนะครับตำทุกอย่างนะครับ
หมดแล้วค่ะไม่มีค่ะ
เอา มะละกอขาดตลาดบ่
ตลาดไม่ขาดขาดอยู่วัด
ขาดอยู่วัด โอ้ยหรือเพิ่นสิไปตลาดบ่เฮ้ยอาจารย์บ่คู่ นะครับแม่ชีบอกว่ามะละกอขาดนะครับ ผู้ใดใครก็ตามเด้อมีมะละกอนะครับมาถวายไว้นะครับจะได้ตำถวายคณะสงฆ์นะครับ เด้อนะครับใช้ประมาณเท่านี้นะครับนี่ที่เป็นเรียงไว้นี่นะครับ อ่าสับมะละกอไว้ตั้งแต่นู้นนะครับ เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับตู้แช่ไว้แล้วก็ช่วงเช้านะครับมาตำถ้าจะตำถ้าจะสับตอนใกล้ๆมันไม่ทันนะครับ ด้วยจำนวนเยอะนะครับนี่ เครื่องปรุงนะครับทั้งมะนาวทั้งโอ้ หลายอย่างมากประการนะครับ แผนกปิ้งปลานะครับมาอยู่นี่นะครับแผนกปิ้งปลานี่ ยังคือหัวเด้อ กำลังอารมณ์ดีนะครับเนี่ย แผนกปิ้งปลานะครับ
นั่งขอเต้าหอมวัดจำตัวเนาะ
เอาไม่ชีสุภาพไปใส่หือไม่ชีสุภาพหือ
ไป ทำธุระส่วนตัว
บอกว่าสบายบ่ เด้อนะครับ แม่ประเรียนทำเก้าประโยคนะครับนี่
ยกใส่ปีโลด
เด้อนะครับมีโยมนะครับนี่มาช่วย หุงข้าวนึ่งข้าวนะครับถวายพระนะครับนี่
น้าแม่ที่ส่งหมด
เมื่อวานนี้ก็ช่วยน้ำปะนะนะครับ ช่วยน้ำปะนะร้านซุ้มโจรนะครับมาถวายที่วัดบ้านโกโบนะครับ ทั้งน้ำแดงทั้งน้ำสีนะครับทั้งน้ำเขียวนะครับ <laughs> พอดีเป็นวันพระด้วยนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มาที่โรงครัวก็เจอแต่แม่ชีหน้าเดิมๆนะครับ แม่ชีก็หน้าเดิมๆพระคนถ่ายก็คนเดิมๆนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นี่ตรงที่ตั้งไว้เผื่อคณะสงฆ์นะครับนี่ทำภัตตาหารเสร็จแล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ทำภัตตาหารเสร็จก็จะมาวางไว้แต่มีโต๊ะสุดท้ายนี่นะครับเป็นของคณะช่างนะครับ คณะช่างนี่มีภัตตาหารเพลนะครับเนื่องจากทำงานหนักนะครับใช้พลังงานมากนะครับก็เลย จัดภัตตาหารเพลให้นะครับ เด้อ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอ กิจกรรมนะครับ ของวัดบ้านเกาโบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับเป็นงานปกติทุกวันนะครับอยู่ด้วยกันจำนวนมากๆนะครับก็เลย อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของทุกฝ่ายนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ